ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับที่สนับสนุนเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์มานะครับยินดีครับที่มาร่วมงานที่อบรมสัมมนาของเซ็นทรัลแอร์ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า เราเซ็นทรัลแอร์เนี่ยเราจัดอบรมครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 นะครับในต่างจังหวัดนะครับส่วนใหญ่เราจะอบรมกรุงเทพและที่สำคัญก็คือเราได้รับความร่วมมือจากตัวแทนจำหน่ายของเรา นะครับก็คือบริษัทกิมอิเล็กทริกแอร์และก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีรัมย์ซัพพลายอิเล็กทรอนิกส์นะครับต้องขอขอบคุณตัวแทนจำหน่ายทั้งสองท่านนี้แล้วนะครับเราได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานราชการและก็ภาคเอกชน นะฮะ มาเป็นอย่างว่าสามารถที่จะ ขยายการขายได้มากขึ้นก็โดยเฉพาะท่านร้านค้าที่มาวันนี้นะครับผมอยากให้เสียงปรบมือให้กับตัวเองทุกท่าน ของเซ็นทรัลแอร์นะฮะมีปัญหาอะไรสอบถามได้อย่างที่พิธีกรเมื่อกี้บอกแล้วเราแบ่งเป็น2โซนโซนแรกจะเป็นแอร์บ้านแอร์เล็กนะครับอีกโซนนึงจะเป็นเองนะครับแล้วก็กิจการรุ่งเรืองทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ ท่านที่มาวันนี้ให้เกียรติผมนะขึ้นกล่าวสักนิดหนึ่งครับ
ก็ในนามตัวแทน ช่าง ซึ่งเป็นลูกค้าที่สนับสนุน แบรนด์ เซ็นทรัลแอร์มาโดยตลอด ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกันสนับสนุนและสละเวลา กันมา รับการอบรม สินค้าและข้อมูลเทคนิค
ทั้งสองบริษัทเลยนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะมาเริ่มทำความรู้จักนะครับสินค้าของเซ็นทรัลแอร์นะครับ วิทยากรท่านแรกครับคุณวิชาจันทร์
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน เซ็นทรัลแอร์เริ่มต้นมาจากวิสัยทัศน์ของคุณพ่อบุญเรียบศรีอ่อน ท่านมองเห็นว่าประเทศไทยมีตำแหน่งในปี 2521 จึงได้เริ่มผลิตเครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์ครั้งแรก โดยได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากบุคลากรหลาย
คอยล์ร้อนเราถ้าเรามีตัวละแสน BTU สองตัวมาทำงานร่วมกัน เรามีคอยล์ร้อน200,000นั่นหมายสมมติว่าคอยล์เย็นเราก็มี200,000เหมือนกัน ทำงานแต่เราเปิดคอยล์เย็นแค่แสนเดียว BTU รวมนะครับของคอยล์เย็นเป็น100,000คอยล์ร้อนมันก็ทำแค่ตัวเดียว คือ100,000 BTU ก็เพียงพอ แต่ถ้าเปิดเกิน100,000 BTU อีกตัวหนึ่งก็จะสตาร์ทขึ้นมาทำงานคู่กันพร้อมกัน ฉะนั้นระบบนี้มันไม่จำเป็นต้องทำงาน หมดทุกตัวอาจจะทำงานแค่ตัวเดียวก็ได้
เราให้ กับตัวแทนจำหน่ายนะครับเป็นหลักเราไม่ได้ถึงผู้บริโภคเป็นหลักนะครับแต่ก็จะมีบ้างในกรณีที่เป็นงานราชการที่เราอาจจะได้คุยกันนะครับเรามีตัวแทนหลังการขายอยู่ที่300 แห่งทั่วประเทศไทยนะครับ300 แห่งนะครับเราได้รับการยอมรับทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนในเรื่องของเครื่องปรับอากาศนะครับ เรามาดูกันครับว่า นะเซ็นทรัลแอร์ตอนนี้นะครับสำนักงานใหญ่ผมอยู่ที่จังหวัดนนท์เนาะผมอยู่ที่จังหวัดนนท์ตามแผนที่เลยตอนนี้ไปมาสะดวกครับรถไฟฟ้าสายสีม่วงวิ่งผ่านแบบ fixed speed ก็อย่างที่คุณบอยอธิบายแล้ว fixed speed คืออะไร fixed speed คือเมื่อพี่เปิดทำงานปุ๊บคอมเพรสเซอร์ทำงานในรอบสูงไปเลยแล้วรอบไม่มีการเปลี่ยนขึ้นสูงค้างไว้ ความอินเวอร์เตอร์คือมันสามารถแปรผันรอบได้หรือภาษาเขาเรียกว่าแบบ vary speed vary speed ก็คือสามารถปรับลดรอบของคอมเพรสเซอร์ได้ซึ่งการปรับลดรอบคอมเพรสเซอร์มันทำให้แอร์เขาสามารถปรับ BTU ของเขาได้เองนะครับเพราะนั้นนี่คือข้อของ ต่อมาครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มศรีเหลาทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ